สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นรำภูไทยนะคะ
สุดแขนแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นชุดรำภูไทยนะคะ
สุดแขนแล้วเนี่ยยังสู้ไม่ได้แล้วเนี่ย เอาเราต่ำดีกว่า
ต่ำหน่อยครับแม่
โอ้น้อ นางเอ๋ยรถของไปแล้วอีน้อยเจ้าห้อยขี่ไปนำเขา บ่แม่นไปดอกกินเมา ดอกคือเขาเอาไปห่าง เขาพาไปสิเลอบางหรือไปทางหมองเปียวเปียวไปผู้เดียวตั้งแต่เจ้าหรือมีเพื่อนดอกผู้กองเจ้าเอ๋ย แม่เอ๋ยบ่ได้ไปตั้งแต่พ่อยไปหลายผู้ดอกหลายพันผู้ไผมันแต่ลงเฮือนจังแต่กันไปคนเบื่องผู้หนึ่งไปกองเฟืองผู้หนึ่งไปบางบุญน้อยจักเขาไปเฮ็ดหยังแน่
ก็โอเคนะ การรำ นะคะ
ลูกของแม่ได้นั่งท่าสถานที่ซื่นสะอ่อนเทนา
คุณอ้วนอยู่แปดอีสานพี่ก็ปั้นไม่ออกมาบ่ครับพี่ก็ปั้นเจ็บขานะคะยังไม่มานะคะ
นางเอ๋
พี่เจ็บขาเนาะดี
ย นางเอ๋ยเขาไม่ใส่เนละน้อยเขาไปใส่เนละน้อยเจ้านั่งอยู่ถึงสะพานอยู่กันนานดอกปันใด หมู่จังมาอีนางน้อยบ่เป็นยอมให้เขาจอยก็สู้แล้วบอกแม่เน ที่น้ำไม่รักกันแท้ที่น้ำไม่บักกันแท้ท่านทำเรื่องเรื่องบ่ดีแต่นา
น่าจะมาถ่ายครับอ๋อพี่ข้าวปั้นนะคะเดี๋ยวจะ วันนี้มีวันนี้เห็นพี่ข้าวปั้นออกมาช่วงกลางวันนะคะ
โอ้หนอลูกของแม่บ่กล้าเว้า
ที่งานเบ้าบ้านลุงพลตอนที่ป้าแตนลงไป ไปสอนอนะคะ
บ่อยากว่าแนวใด เขาจับมือนอนคือแขนกอดอีนางอยู่เดือนเจงเขาจุงแขนนั้นหลายครั้งพาบังอยู่ในป่าลูกว่ายายายนอนหลายครั้งลูกบ่
แล้วก็กลับไปพัก
ยอมดอกนา นางเอ๋ย ลูกเอ๋ยบ่แม่นเสร็จแล้วบ่นอ
มาจากบ้านหมู่บ้านกกตูมค่ะนะคะ
แล้วบ่นออย่ามาตัว
นางรำกกตูม full team เลยนะคะ
บอกมาเลยแม่พุ่มยัว
เต็มทีมเลย เต็มเซตเลยนะคะสิบหกท่านนะคะนำโดยแม่ครูของป้าแตนเองค่ะ
แม่สิไปดอกเอาเรื่อง ลูกสาวโตบ่มีเรื่องถามแนวใดกะว่าบอก
บางทีก็มาเซตเล็กนะคะบางครั้งก็มาเซตกลาง
ว่าแต่ลูกบ่มีปอ จังสิหูดอกอีหลา
เซตเล็กประมาณสามสี่ท่านนะคะ
จังสิหูดอกอีหลา
ตอนนี้เสร็จหน้านาแล้วนะคะ
แม่สอนไว้เจ้าบอกฟัง
เสร็จหน้านาไม่ต้องดำนาแล้วมาเต็มทีมได้
ลูกเออ
ลิขสิทธิ์ยายเพลง
ลูกแม่เออ
เหรอ ซึ่งบางทีก็แล้วแต่นะคะ บางทีก็แล้วแต่คนจ้างนะคะ แล้วแต่เจ้าภาพ
วันนี้คนจะจ้างเยอะนะคะ เพราะว่ารำเยอะมากเลยนะคะสิบหกคนนะคะวันนี้
ลำภูไทยค่ะ จังหวะภูไทยนะคะ ขอทุกท่านที่อยู่ในนี้ก็เป็นภูไทยหมดเลย
อันนี้จะเป็นเพลงรำภูไทยนะคะรำตั้งหวายนะคะ
ภูไทยตั้งไว้บอกไม่ได้
จ้า
ภูไทยตั้งไว้นะคะ ชาวภูไทยบอกมานะคะ อ่าพื้นบ้านบอกมาชุดเหมือนกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่อนุเคราะห์ชุดให้นางรำบ้านกกตูมชุดนี้สิบหกท่านด้วยกันนะคะ ให้มานานแล้วนะคะตั้งแต่แรกๆที่มาเปิดตัว
นี่นะคะ อันนี้คือจบแล้วนะคะ
ก็ยังจำกันได้อยู่นะคะ
อ้าว
ว้าวอีกรอบนึงเหรอคะ
รำอีกรอบเหรอคะ คิดว่าจะรำอีกรอบ
ฮะ
คิดว่าจะรำอีกรอบหนึ่ง
ครูแม่ครูตกใจ ติดลิขสิทธิ์ไหมคะแม่ครูเมื่อกี้
สองเพลงแล้ว
สองเพลงแล้วนะคะ
ติดลิขสิทธิ์เหรอคะ ขอบคุณนะคะที่มาลำสวยๆให้ชมค่ะ
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ
ขอบคุณแม่ๆนะคะ จากบ้านกกตูม
ขอพรค่ะ ขอพรให้ เอฟ ซี จากประเทศแคนาดา แล้วก็ของแม่นันจากเกาะเกาะพะงันค่ะ
โอ้เข้าทางหมอหนุ่ม
เข้าทางหมอหนุ่มเลยนะคะ โอ้โห หมอหนุ่มจะติดปีกแล้วเหรอคะ โอ้โห หมอหนุ่มจะติดปีกไปเกาะพะงันแล้วนะคะ พอพูดถึงเกาะพะงันจะติดปีกแล้วนะคะเนี่ย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ